สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ มาเปิดงาน KR กันเลยค่ะ ลูกค้าค่ะกับงานรหัส KR 019 นะคะ ลูกค้าเป็นงานเสื้อแฟชั่นนะคะลูกค้า
น
ตัวี่นี้นะบอกเลยนะคะว่าได้จำนวนตัวคือเยอะม่ากลูกค้า
ใช ค่ะน้องแน น
ได้จำนวนตัวคือเยอะมากนะคะ และที่สำคัญตัวนี้น้ำหนัก 100 กิโลนะคะ ลูกค้าขาเป็นงานผ้าซิลนะคะ
โอ้โห ผ้าชี
ผสม
ผสม
ฟอง
ผ้าชีฟอง
ชีฟอง
นี
ลูก่ค้างานเกาหลีบอกเลยขึ้นชื่อเรื่องแฟชั่นนะคะ
สวยมาก แฟชั่น
ลูกค้าแฟชั่นอันดับหนึ่งลูกค้าขาแฟชั่นนี่คือจัดเต็มมากๆนะคะ ลูกค้าได้จำนวนเยอะตัวนี้น้ำหนัก 100 กิโลลูกค้าขา สุดคุ้มมากๆนะคะ สีสันสวยค่ะ ลูกค้าขาเนื้อผ้านะคะ น้ำหนักเบาจะอัดได้เยอะมากๆเลยลูกค้าขาได้จำนวนตัวนี่นะบอกเลยนะคะ ลูกค้า
แล้วลูกค้าดูความสะอาดก่อน
ประมาณ 6
ความใหม่
ลูกค้าขาดูความสะอาดความใหม่กันก่อนนะคะ
ใช
ลูก่ค้านี่ลูกค้าขางานเกาหลีสะอาดมากๆ ลูกค้างานเกาหลีค่อนข้างที่จะสะอาดมากๆขอบคุณค่ะลูกค้า
นอกจากสะอาดแล้วนะให้ดูแบบดูทรงก่อน
นี่ ใช
แบบแฟ่ชั่นมาก
ปัดไหล่นะคะ ลูกค้า
เสื้อคล
งานเสื้อุคลุมงานผูกที่คอนะคะ
ม
ลูกค้า
กระดุมมุกกระดุมแฟชั่นนะคะ
งานทรงเชิ้ตปกตินะ
นี่สวยมากลูกค้านี่เดี๋ยวให้ดูตัวนี้เลยลูกค้าค่ะ สวยมากนะคะงานป้ายห้อย
ป้ายห้อยด้วย
อลังการงานสร้าง
ด้วยลูกค้า นี่ตัวหนึ่งนี่อัพราคาขายได้สูงเลยนะคะลูกค้า
ถูกต้อง
ต่ำๆต้องมีแล้วแหละตัวละ 100 150นะคะลูกค้าเนี่ยงานดู
นี่โอ้โห มาก แล้วไซส์คือดีด้วยนะ
แพงใช่แล้วค่ะ ไซส์คือดีนะ ตัวนี้เป็นงานเกาหลีลูกค้าขาไซส์จะมีตั้งแต่ S ถึง XL เลยค่ะ ลูกค้าขา
อื
S ถึง XL เลยนะคะ
ม
งานสวยสะอาดมากๆ
สีเรียบ
เรียกได้
ลูกค้า
หรู
ว่าคละไซส์ไปเลยเนอะน้องแนนเนอะ
นี่
ใช่เลย
ใช่แล้วนะคะ
แล้วก็เนื้อผ้าเหมาะมากนะคะ กับสภาพอากาศบ้านเรานะคะ
ถูกต้อง
ก็คือเนื้อผ้าบางเบา แล้วก็ตัวนี้นะงานเกาหลีคือแฟชั่นจัดมาก
ถูกต้องค่ะลูกค้าแฟชั่นจัดแฟชั่นจ๋ามากๆเลยลูกค้าและที่สำคัญงานสะอาดมากลูกค้างานค่อนข้างที่จะสะอาดเลยค่ะ
ใช่ โอ้โห
ลูกค้าขา100 กิโลลูกค้า100 กิโลนะจำนวนตัวคือเยอะสุดคุ้มมากๆลูกค้าขาแอดมินคิดว่านะประมาณ600โดยประมาณการเลยลูกค้าประมาณ600ตัวเลยนะคะ เพราะว่าผ้าเขามีความบางลูกค้าน้ำหนักเบานะคะ
อืม
ลูกค้าขาตัวนี้นะใครชื่นชอบเห็นรีวิวแล้วลูกค้าขาสนใจนะลูกค้าขารีบเลยลูกค้าเพราะว่าตัวนี้ใช่ค่ะ
และไซส์ใหญ่ด้วย มีไซส์ใหญ่ด้วย
มีไซส์ใหญ่ติดปนไปด้วยนะคะ ตัวนี้งานเกาหลีเนาะจะได้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เป็นงานสาวอวบนะใครที่หางานสาวอวบนะคะ
นี่
ลูกค้า สามารถสั่งซื้อสินค้างานกระสอบเกาหลีไปได้นะคะนี่มีทั้งชีฟองซีทู
ใช่ อาจ อ่า
แล้วก็โพลีชีฟองนะคะ
ผ้าซิลผ้ามันลื่น
นี่
อาจจะไม่ได้เน้นแบรนด์ดังมากเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีเลยนะน้องแนน
ใช่จ้ะ
แบรนด์ก็คือมีคละปนไปให้นะคะ แต่ว่าตัวนี้งานเกาหลีก็คือ จะเน้นไปทางแฟชั่น
ใช่แล้วค่ะ
ที่ไม่แก่ไม่เชยนะคะ แล้วก็ขนาดไซส์อย่างเงี้ยก็จะ up ขึ้นมาก็จะมีความแตกต่างจากงานญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็สีสันนะสวยงามมากแล้วก็จะได้เรื่องความสะอาดด้วยนะคะ
ถูกต้องนะคะนี
ตัวนี้น้ำหนัก
่
100 กิโลนะคะจำรหัสให้ดีค่ะ KR019 นะคะ
19 ลูกค้า
เสื้อแฟชั่นหญิงนะ ตัวนี้เป็นงานผ้าซิลผสมผ้าชีฟอง บางเบานะคะ ลูกค้าได้จำนวนตัวเยอะและที่สำคัญนะคะ ราคาเรียกได้ว่าราคาสุดคุ้มแน่นอนนะคะ
คุ้มแน่นอนลูกค้า
ใช่นะคะอยากดูรีวิวเพิ่มเติมนอกเหนือจากกระสอบนี้นะคะ
นี่ดูตัวนี้นะ
ก็สามารถดูผ่านทางเว็บไซต์ ทางหน้าเพจได้เลยหรือ
ใช่เลย
ทักหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้ามีลวดลายนะมีทั้งสีพื้นนะคะลูกค้าลายดอกอะไรแบบนี้นะนี่ลายโซ่อะไรอย่างนี้ก็มีติดปนไปด้วยนะคะชีฟองนะลูกค้ามันจะได้ความสวยความสดมากๆลูกค้าขาสีนะคะสีไม่มีซีดแน่นอนนะคะงานผ้าชีฟองลูกค้าสีไม่มีซีดแน่นอนนะคะ
ใช่จ้ะ อู้ตัวนี้นี่
นี่งานป้ายห้อย
อ่ะ ปลายห้อยมา
แขน
นะ
เลย
สวยนะ
ใช่แล้วค่ะแขนสวยแขนระบายนะคะลูกค้างานถือว่าทำกำไรได้สุดปังมากๆลูกค้าใช่แล้วค่ะลูกค้าแบบไม่เชยนะตัวนี้แบบค่อนข้างที่จะแฟชั่นเลยค่ะลูกค้าใครอยากลองนะคะลูกค้าจัดรหัสนี้ได้เลยค่ะ
สวยสวยเอ๊ะ งานไม่เชย ดู
KR019 นะคะลูกค้า
ถ้าเป็นแฟชั่นเกาหลีคือแฟชั่นจริง
ใช่นะคะ
อ๋อนะ
เดี๋ยวรบกวนทีมงานนะคะสาวสวยนะโกยลงมาหน่อยจ้ะโกยลงมากลางๆท้ายๆเลยนะคะ
โกยลงมาให้หน่อยค่ะโกยลงมาเลย
ๆเดี๋ยวเจอสวยๆก็ยังจะโชย
นี่ค่ะลูกค้า
ใช่โหนี่สวยมากนะคะ
งานถักนะคะนี่
เป็นงานถักตะข่ายด้วยนะคะ ลูกค้าเพราะฉะนั้นนะพลาดไม่ได้เลยกับรหัส KR 019 นะคะ รีวิวกันชัดๆขนาดนี้เนาะสำหรับงานเสื้อชีฟองนะคะแฟชั่นหญิงนะคะ ตัวนี้เอ้ยเสื้อแฟชั่นหญิงขออภัยเป็นงานผ้าชีฟองผสมผ้าซิลนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เรียกได้ว่างานแฟชั่นจัดเต็มมากนะคะ ขายได้ตั้งแต่นักเรียนนักศึกษากลุ่มคนทำงานกลุ่มแม่บ้าน ลูกค้าขาจะเอาไปขายออนไลน์ก็ปังนะ จะเอาไปลงตลาดจะเอาไปขึ้นห้างก็ดีนะคะแล้วช่วงที่รีวิวอยู่เนี้ยอาจจะเป็นโควิดนะ
ใช่
ลูกค้าเอาไปเขาเรียกได้ว่าไลฟ์สดได้เลย เอาไปไลฟ์สดได้เลยค่ะ ลูกค้าทำกำไรได้แน่นอนนะคะ ปล่อยกันง่ายๆสบายๆหรือจะเอาไปขายส่งต่ออีกทีก็ได้นะคะ แต่แจ้งก่อนนะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นงานคัดเกรดคัดคุณภาพมาแล้วจริงๆสินค้าตัวนี้จะมีจำนวนจำกัดนะคะ
ใช่เลย นี่งานสวยมากลูกค้า
F ก่อนได้งานไปขายก่อนลูกค้า นะ เปิดก่อนได้ทำกำไรก่อนนะคะ ลูกค้าขาเนี่ยที่จับดูนะ ไม่มีตัวไหนไม่สวยเลย ไม่มีตัวไหนไม่สวยเลยนะ ลูกค้าขาแต่งคอสวยๆนะ แต่งชายเสื้อสวยๆนะคะ
แต่งแขนนะ
ลายสวยนะลูกค้านะ และที่สำคัญคือผ้าสะอาดมากลูกค้า ผ้าสะอาดมาก เรียกได้ว่าขีดเส้นใต้เลยว่างานตัวนี้ค่อนข้างพร้อมขายมากเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าแค่รีดไอน้ำอย่างเดียวขายได้เลยลูกค้าขาตัวนี้เขาสะอาดอยู่แล้วลูกค้าขาไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะเอาไปรีดไอน้ำยิงป้ายนะคะลูกค้าเหมือนมือหนึ่งเลยลูกค้าจ๋างาน
ใช่เลยค่ะ
นี่
สวยสะอาดคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนี่
ลายแบบ เวอร์ซาเช่ ลายแบบเวอร์ซาเช่เลยกำลังแบบว่าเรียกได้ว่าฮิตๆเลยนะน้องแนน
นี่ลูกค้า ใช่แล้วค่ะ
ลายแบบนี้ก็มีติดปนมาหรือจะแนวแบบว่าลูกคุณนะคะ
อืม
งานลูกไม้เบาๆสีแบบว่าพาสเทลลูกคุณก็มีมานะลูกค้า
ใช่แล้วค่ะหลากหลายเลยหรือจะแซ่บๆแบบนี้ก็ได้ลายเสือ
ใช่ ลายเสือนี่ลายม้าลายนี่ลายโซ่นะคะลูกค้า
นี่ สวยมากอะ
จัดเต็มให้
แล้วเราเปิด
ลูกค้า
แน่นอน
มากี่ลูกเจอแบบเนี้ยทุกลูกเลยนะมีแบบเนี้ยอยู่ใน
เจอแบบนี้ทุกลูก
นี่
กระสอบ
ใช่เพราะฉะนั้นนะอีกอย่างหนึ่งใครที่เรียกได้ว่าสายวินเทจ
ของเกาหลีเก็บไว้ก่อน
อืม
อยากเปิดรุ้นนะคะอยากเปิดหางานเนี่ยเสื้อลายๆอยากได้ลายๆผ้าเบาๆนะคะลูกค้าขาเอากระสอบนี้ไปเปิดลุ้นได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะรหัส KR 019 ลูกค้าจำรหัสไว้ให้ดีนะคะ
019 จ้า
ขออนุญาตโกยนิดนึง
KR 019นะคะลูกค้าขางานสวยงานพร้อมขายเลยค่ะลูกค้าจะเอาไปขายส่งนะคะเอาไปรีแพ็คขายหรือว่าจะไปขายมือหนึ่งขายปลีกก็ได้นะคะลูกค้าตัวนี้นี่งานเทียบมือหนึ่งเลยลูกค้างานใหม่มากลูกค้าจ๋านี
ใช่เลย่ ถ้ายิงป้ายนี่คิดว่ามือหนึ่ง
ซื้อเสื้อไป ใช่แล้วค่ะพี่นึกคิดว่ามือหนึ่งเลยนะคะตัวนี้ซื้อเสื้อไป1กระสอบซื้อกระโปรงไป1กระสอบไปขายเซ็ตทำงานก็ได
จับคู่กันเรียกได้ว่า
้นะ
เอาไปแค่2กระสอบนี่คือเปิดร้านได้ใหญ่โต
ใช่แล้วนะคะ
ขายครบจับคู่กันได้เลยค่ะลูกค้าสบายๆนะ
นี่สวยนี่สีขาวแบบนี้นะคะก็คือขาวสะอาดเลยค่ะลูกค้าได้จำนวนเยอะนะคะน้ำหนัก100กิโลนะคะลูกค้าราคารายละเอียดอยู่ด้านบนคลิปนะคะลูกค้าใครเห็นงานแล้วนะคะลูกค้าสนใจรีบสั่งเลยค่ะลูกค้าเพราะว่าตอนนี้สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ใช่นะคะนอกจากงานนี้
งานขายดีมาก
ก็ฝากงานตัวอื่นๆด้วยสำหรับสินค้าป้าย
ๆอืม
KR เผื่อใครยังไม่รู้นะโกดังเรานะคะสินค้าป้าย KR งานนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะลูกค้าขาบอกเลยมีให้
H&M
เกาหลี
เอ้ยจากเกาหลีขออภัย
เกาหลี
ขออภัยจากเกาหลีนะลูกค้านะมีให้เลือกมากกว่าหลายร้อยรายการไม่ได้มีแค่10-20
ถูกต้อง
รายการนะลูกค้านะเรียกได้ว่ามีให้เลือกมากกว่าหลายร้อยรายการก็
และเกาหลีของเราต่างจากที่อื่นยังไงคะ
เกาหลีของเราต่างจากที่อื่นยังไงน้องแนน
ความแฟชั่นค่ะลูกค้า
ไซส์และความ
ใช
ไซส์ใช่
สะอาด
นะคะไซส์ความหลากหลายตัวเลือกที่มากขึ้นความสะอาดแล้วก็แฟชั่นที่สำคัญก็คือราคา
่ อา ถูกต้อง ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เรียกได้ว่าราคาเนี่ยยิ่งกว่าจับต้องได้อีกน้องแนน
ถูกต้องค่ะลูกค้า
ยิ่งกว่าจับต้องได้อีกเพราะฉะนั้นนะคะเปิดโกดังไหนไม่ปังเดี๋ยวลองมาเปิดโกดังนี้ดูแถมมีบริการหลังการขายให้ด้วยนะคะ
เออลูกค้าขาดูแล ดูแลจนแบบสุดๆนะคะ ลูกค้า
สุดๆ
นะ ดูแลกันสุดๆเลยลูกค้าใครสนใจนะ ลูกค้าฝากไว้ด้วย KR019 นะคะ ลูกค้างานสวยมากๆ ลูกค้าขายได้ทุกตัวนะคะ ใครที่มีร้านนะคะอยู่แถวๆออฟฟิศนะลูกค้านี่จะขายดีเป็นพิเศษเลยค่ะ
ใช่
ลูกค้าเพราะว่ากลุ่มคนทำงานเขาจะใส่เสื้อผ้าเขาจะแต่งตัวแนวๆนี้แหละลูกค้าเนี่ยงานสวยมากๆใช่แล้วค่ะลูกค้า
ใช่ ลงตลาดมือสองก็ได้นะ ลงตลาดมือสองก็ได้ขายได้หลากหลาย
แบบเนี้ยขายได้ทุกพื้นที่
ใช่ค่ะ
ผ้าแบบนี้คือขายได้ทั้งปี
ใช่ใช่เอาไปสต็อกไว้ไม่เน่าไม่บูดค่ะคุณลูกค้า
อ่ะเดี๋ยวโปรยเลย
ไม่เน่าไม่บูดไม่เสียนะคะ ยิ่งสต็อกยิ่งซื้อเยอะยิ่งมีส่วนลดให้นะคะ เพราะฉะนั้นใครต้องการราคาส่งใช้เยอะใช้หลายลูกก็สามารถทักมาคุยกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรารีวิวไว้คร่าวๆนะคะสำหรับงานรหัส
อืม
KR 019
019 ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องแนนปิดท้ายคลิปแล้วกันจ้า
จ้าลูกค้าขา KR019 นะคะ ลูกค้าน้ำหนัก 100 กิโลงานเกาหลีน้องใหม่ของเรานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ ทักแชทมาสั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะ ลูกค้าขางานสวยสะอาดแบบนี้นะคะ ต้องรหัส KR019 นะคะ
019